สวัสดีคืนวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม หกแปด นะครับ เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับ ก็มาติดตามสภาพอากาศนะครับ บริเวณประเทศไทยนะครับ รวมถึงตัวการอื่น ที่ทำให้เกิดสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยเรานะครับ ก็จากโปรแกรม Windy นะครับ บรรยายโดยกับผม Monthian Weather Xtreme นะครับ วันนี้นะครับ วันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม หกแปด นะครับ ก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นฤดูหนาวของประเทศไทยเราประจำปี หกแปด นะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศว่าเป็นวันเริ่มต้นฤดูหนาวนะครับ ก็องค์ประกอบเขาพิจารณาหลายๆอย่างนะครับ อย่างง่ายๆก็คือเรื่องของลมนะครับ เรื่องของลม เรื่องของฝนนะครับ ฝนจางหายไปนะครับ ฝนลดลงอย่างชัดเจน บริเวณประเทศไทยตอนบนนะ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางนะครับ รวมถึงลมนะครับ ลมนะครับ ลมระดับต่ำนะครับ ก็เป็นลมตะวันออกหรือตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ส่วนลมระดับบนก็จะเป็นลมระดับสูงๆก็จะเป็นลมฝ่ายตะวันตกนะครับ ก็ครบองค์ประกอบในการพิจารณานะครับ ส่วนตัวการอื่นๆนะครับ แล้วก็ประเทศไทยตอนบนก็คือภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางนะครับ ส่วนภาคใต้ก็ยังมีฝนนะครับ ต่อไปเรามาติดตามนะครับ สภาพอากาศประเทศไทยเรานะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ จากภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียมนะครับ เราก็จะเห็นลักษณะของร่องมรสุมนะครับ พาดจากประเทศอินเดียนะครับ ผ่านทะเลอันดามันนะครับ ผ่านเกาะสุมาตรานะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง แถวๆภาคใต้มาเลเซียนะครับ สู่นะครับ <coughs> หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะครับ ส่วนพายุเฟิงเฉินนะครับ ก็อยู่นะทะเลจีนใต้ตอนบน แถวๆชายฝั่งประเทศเวียดนามนะครับ เราก็จะเห็นกลุ่มเมฆนะครับ เป็นเล็กๆนะครับ เป็นกลุ่มเล็กๆ เนื่องจากว่านะครับ ลักษณะของอากาศนะครับ พายุที่มาเจอกับอากาศเย็นนะครับ เขาก็จะไม่สามารถที่จะทวีกำลังรุนแรงได้นะครับ เขาก็จะอ่อนกำลังลงนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับพายุนะครับ ที่เราติดตามในช่วงที่ ในช่วงที่เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ความแตกต่างนะครับ การที่พายุจะเคลื่อนขึ้นฝั่งได้เขาต้องมีพลังมากนะครับ แต่ถ้าอากาศเย็นเข้ามาเขาก็จะตายนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ที่พายุเขาไม่ต้องการนะครับ เขาต้องการอากาศอุ่นนะครับ พอพายุพายุเขาเจริญเติบโตได้ก็เพราะอากาศอุ่นความชื้นต่างๆนะครับ ถ้ามีอากาศเย็นอากาศแห้งเข้ามานะครับ เขาก็จะนะครับอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วนะครับ เราก็มาติดตามดูนะครับ ส่วนภาคใต้เรานะครับ ภาคใต้น่าสนใจนะครับ ฝนหรือพายุฟ้าคะนองรุนแรงนะครับ ฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่เลยนะครับ ส่วนประเทศไทยตอนบนนะครับ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางนะครับ ก็จะมีเมฆหนานะครับ ดูจากภาพถ่ายเมฆดาวเทียมเป็นเมฆสีเทาเป็นเมฆชั้นกลางนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่มีฝนนะครับ ต้องติดตามดูนะครับ เรามาดูแท็กของพายุนิดนึงนะครับ เฟิงเฉินนะครับ เนี่ยแท็กพายุตัวนี้นะครับ เขายังอยู่นะครับ เฟิงเฉินนะ ก็เป็นก้อนเป็นเซลล์เล็กๆอยู่ตัวนี้นะครับ center เขา ลักษณะของพายุในช่วงฤดูหนาวหรือช่วงที่มีอากาศเย็นมา ตัวเขาจะไม่ชัดเจนนะครับ นี่แทร็กนะครับ เขาก็จะให้อ่อนกำลังลงแถวๆนี้นะครับ ขึ้นชายฝั่งเวียดนามแล้วก็สลายไปเนื่องจากอากาศเย็นทะลักลงมาบ้านเรา นะครับ รุนแรงนะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับ ต่อไปเรามาดูจากเรดาร์ตรวจอากาศนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ช่วงนี้ผมก็นะครับพยายามหาเวลาว่างมา มารายงานให้ทราบนะครับ เนื่องจากมีงานไม่ค่อยว่างนะครับ ช่วงเปลี่ยนฤดูด้วยนะครับ ส่วนอากาศเย็นก็ก็เริ่มลงมาประเทศไทยเรานะครับ ก็ยังแฝงอยู่นะครับ สังเกตชัดเจนนะครับจากเรดาร์ตรวจอากาศประเทศไทยตอนบนนะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางนะฝนลดลงอย่างชัดเจนนะครับ ก็จะมีแค่บางพื้นที่นะครับ เป็นเซลล์เล็กๆนะครับเนี่ยนะครับ ฝนนะครับ ส่วนภาคใต้ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ก็ต้องเฝ้าระวังบริเวณภาคใต้นะครับ ช่วงนี้นะครับ เราก็จะเห็นลักษณะกลุ่มไซโคลนนะครับ ที่หมุนวนอยู่บริเวณภาคใต้ หรือมาเลเซียนะครับ ส่วนพายุก็จะกำลังขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตรงนี้นะครับ เราต้องติดตามดูนะครับ ว่าเขาจะไปยังไงนะครับ ต่อไปมาเรามาติดตามเรื่องลมนะครับ ลมชั้นบนนะครับ ลมเราก็จะเห็นเรื่องลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพัดปกคลุมประเทศไทยเรานะครับ จนถึงภาคใต้นะครับ แนวตรงนี้นะครับ ภาคใต้ร่องมรสุมก็จะพัดจากนี่นะครับหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง ผ่านหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศมาเลเซียแถวภาคใต้มาเลเซียนะครับ ก็ผ่านทะเลอันดามันไปสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ หรือประเทศ อินเดียนะครับ ส่วนลมตะวันออกเฉียงเหนือก็พัดปกคลุมประเทศไทยเรานะครับ ดูนะครับฐานข้อมูลนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ แล้วก็ดูนะครับไซโคลนนะครับ เราดูเมื่อสูงขึ้นไปนะครับ ดูเส้นความกดอากาศเท่านะครับ ลมลงมานะครับ เส้นพันยี่สิบลงมาถึงประเทศลาวนะครับคืนนี้ ประเทศลาวตอนบนแล้วนะครับเนี่ยพันยี่สิบ พันยี่สิบบ่งบอกถึงอากาศหนาวนะครับ ถ้าลงมานะครับ ส่วนพันสิบสองครับ หรือพันสิบสี่ก็แค่อากาศเย็นนะครับ นี่นะครับ ดูอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิที่เขารายงานนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามนะครับ ดูนะครับ ดูลมเมื่อเมื่อสูงขึ้นไปนะครับ ที่ เก้าร้อยยี่สิบห้า เฮกโตปาสคาลนะครับ เก้าร้อยยี่สิบห้า เฮกโตปาสคาลนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับ อย่างชัดเจน แล้วก็มีลมแรงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ลมแรงก็ถึงภาคกลางนะครับ ส่วนบริเวณภาคใต้ก็เป็น curvature ของไซโคลนนะครับ ไซโคลนก็อยู่นี่นะครับ มีไซโคลนตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่ง ก็จะ เริ่มทวีเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะดึงกันรวมกันระหว่างตัวมาเลเซียกับทะเลจีนใต้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็อยู่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ แนวร่องมรสุมก็จะเป็นแนวสีฟ้าเนี่ยนะครับ ยังเป็นร่องมรสุมอยู่ ครับก็มีไซโคลนตัวนี้ตัวหนึ่งอยู่แถวปอร์ตแบร์นะครับ ทะเลอันดามันนะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับ ส่วนความกดอากาศเท่าก็ลงมา ลมตะวันลมประเทศไทยเราเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือแล้วนะครับเนี่ยนะครับตะวันออกเฉียงเหนือที่มาจากจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ มาจากด้านบนนะครับ มาจากขั้วโลกนะครับ ไม่ใช่ลมตะวันออกเฉียงเหนือที่มาจากมหาสมุทรแปซิฟิกเพราะโดนเบียดนะครับ ส่วนพายุเราก็จะเห็นเป็น curvature ตรงนี้นะเนี่ยครับพายุแถวๆเหนือดาดังขึ้นไปเล็กน้อยเนี่ยนะครับ พายุยังอยู่ตรงนี้นะครับ เขาก็จะเดี๋ยวเราติดตามดูว่าเขาจะขึ้นฝั่งตอนไหนนะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับ ลมที่ระดับ แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาลนะครับ แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาลนะครับก็ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับนะครับก็ร่องมรสุมก็ยังเห็นอยู่นะครับพัดผ่านแถวภาคใต้แถวมาเลเซียนะครับ พายุ พายุยังอยู่นะครับเนี่ยพายุอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เข้ามาช่วงที่เป็นฤดูเนี่ยนะครับเขาก็สู้ไม่ไหวนะครับ ต่อไปเราดูที่ระดับ เจ็ดร้อย เฮกโตปาสคาลนะครับ เจ็ดร้อย เฮกโตปาสคาลนะครับ ลมที่พัดผ่านประเทศไทยเรานะครับ ก็เป็นลมตะวันออกนะครับ ลมตะวันออกที่มาครับที่มาจากมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ส่วนน่าจับตาก็คือนะครับไซโคลนนะครับบริเวณทะเลจีนใต้อ่าวไทยปลายแหลมญวนนี่นะครับไปมาเลเซียเนี่ยครับตรงนี้นะครับยังเห็นอยู่นะครับ ส่วนพายุนะครับ พายุก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เขาเป็นนะครับ เป็น vortex เล็กๆนะครับ เป็น curvature เนื่องจากว่านะครับเขาไม่ทวีความรุนแรงเขาจะสลายตัวแล้วนะครับก็ต้องติดตามที่ระดับ เจ็ดร้อย นะครับ ต่อไปเราดูที่ระดับ ห้าร้อย เฮกโตปาสคาลนะครับ ห้าร้อย เฮกโตปาสคาลนะครับ ลมตะวันออกพัดปกคลุมภาคใต้นะครับ แนวร่องของร่องมรสุมก็จะลงไปอยู่ข้างล่างล่างขยับลงไปนะครับนะครับ ส่วนลมตะวันตกนะครับ เนี่ยครับลมตะวันตก ลมตะวันตกนะครับ ก็จะเป็นเป็น wave มากขึ้นนะครับ แนว ridge line ก็จะลงมาอยู่เนี่ยนะครับ แนว ridge line แนว anticyclone นะครับ ก็ลงมาอยู่พัดผ่านประเทศไทยตอนบนพัดผ่านบริเวณภาคเหนือนะครับเนี่ยส่วน westerly ก็ลงมานะครับ westerly นะครับ เราวิเคราะห์การเป็น wave นะครับ ด้านที่ด้านที่ไหลจากด้านที่ไหลจากขั้วโลกลงมาเส้นศูนย์สูตรนะครับ ก็เป็น sector ที่เป็นอากาศเย็นนะครับ ด้านที่นะครับ ซึ่งเป็นเป็นอากาศเย็นและเป็น con นะครับ แล้วก็จมตัวลงมาเป็นความกดอากาศสูง ส่วนด้านที่นะครับ พัดจากขั้วโลกนะครับ พัดจากเส้นศูนย์สูตรไปขั้วโลกนะครับ ก็จะเป็นด้านที่อากาศอุ่นนะครับ ก็คือพัดจากอากาศขั้วโลกที่อุ่นไปขั้วโลก เส้นศูนย์สูตรที่อุ่นไปขั้วโลกนะครับ ก็ทำให้อากาศยกตัวนะครับ ก็เป็น sector ที่เป็น divergence นะครับ เดี๋ยวนะครับร่องมรสุมนะครับ เป็นลมลักษณะลมร่องมรสุมนะครับ เหนือร่องเป็นตะวันออก ใต้ร่องเป็นตะวันตกนะครับ บริเวณซีกโลกเหนือนะครับ ต่อไปเรามาดูที่ระดับ สี่ร้อย เฮกโตปาสคาลนะครับ สี่ร้อย เฮกโตปาสคาลเราก็จะเห็น anti ตัวใหญ่ปกคลุมบริเวณภาคเหนือนี่นะครับนะครับก็บ่งบอกถึงนะครับ การลงมาของนะครับ อากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงนะครับ ต่อไปเรามาดูที่ระดับ สามร้อย เฮกโตปาสคาลนะครับ สามร้อย เฮกโตปาสคาลนะครับ <coughs> นะดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลักษณะของ upper trough นะครับ สามร้อย เฮกโตปาสคาลเนี่ยเป็น sector เห็นไหมครับ เป็นลักษณะเป็นเป็น curvature เล็กๆลงมาตรงคอตรงพายุนี้นะครับ พายุเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ทำให้พายุนะครับ <coughs> เป็นลักษณะกระตุ้นพายุนะครับ แต่แนวโน้มก็จะเคลื่อนไปนะ แล้วเป็นตัว V ไม่ไม่ใหญ่มาก ไม่ลึกมากนะครับ เป็นตัว V บางๆนะครับ ต่อไปเราดูลมที่ระดับ สองร้อย เฮกโตปาสคาลนะครับ ก็จะเป็นแอนตี้ไซโคลนนะครับ บริเวณนะครับ บริเวณ <coughs> ทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับ เราจะสังเกตนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยบรรยายมาหรือผมเคยรายงานมานะครับ ช่วงที่เปลี่ยนฤดูนะครับ ความวุ่นวนนะครับ บริเวณมหาสมุทรหรือทะเลจีนใต้มหาสมุทรแปซิฟิกหรือทะเลจีนใต้นะครับ เราก็จะเห็นลักษณะเป็นเนี่ยครับเป็นไซโคลนแบบนี้นะครับ หมุนๆอยู่ด้านบนนะครับ <coughs> แต่ตอนนี้มันก็จะเป็นระบบที่เป็นระบบใหญ่ๆ เมื่อเซตตัวเข้าระบบแล้วนะครับ ก็เป็นลักษณะของแอนตี้ไซโคลนนะครับ ลักษณะของไซโคลนเล็กๆนี้ก็จะเริ่มหายไปก็จะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็เซตตัวเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ ความวุ่นวาย ความที่เป็นแปรปรวนที่เป็น sector เล็กๆของไซโคลนระดับบนๆนะครับ เริ่มอ่อนกำลังก็จะมีแบบนี้นะครับ ที่หลุดลงมานะครับ เป็นไซโคลนนะครับ ถ้าเขาแรงเขาดิ้วแรงๆได้ข้างล่างนะครับ ก็จะตุ้นได้นะครับ แต่ถ้าเขาไม่แรงมากเขาก็จะสักพักเขาก็จะหายไปนะครับ มันเป็นช่วงเปลี่ยนฤดูนะครับ ส่วนลมตะวันตกก็เริ่มพัดเข้ามานะครับ พัดเข้ามาลึกนะครับ เนี่ยนะครับ เข้าเนี่ยถึงแถวภาคเหนือตอนบนนะครับ ลมตะวันออกลมตะวันตกเริ่มพัดเข้ามานะครับ ซึ่งเป็นกฎเกณฑ์ที่กรมอุตุเขาใช้นะครับ วิเคราะห์นะครับ <coughs> วิเคราะห์การเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ การเริ่มต้นฤดูหนาว ต่อไปเรามาติดตามนะครับ ลมที่ระดับ แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาลนะครับ ดูลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมประเทศไทยเรานะครับ บวกกับไซโคลนตัวนี้นะครับ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง ปลายแหลมญวนหรืออ่าวไทยเราเนี่ยนะครับ ก็ดูนะครับว่าเขาจะเข้าไปด้านไหนนะครับ ดูนะครับ รวมถึงพายุตัวนี้นะครับ พายุเขาให้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวขอดูพายุก่อนนะครับ ดูพายุนะครับ พรุ่งนี้เขาขึ้นฝั่ง แล้วก็เหมือนเขาอ่อนกำลังลงเขาสลายไปนะครับ แต่ลมที่พัดปกคลุมนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางเนี่ยแรงขึ้นนะครับ ส่วนตัวไซโคลนนะครับ ตัวหลักๆที่มีสภาพอากาศต่อนะครับ ภาคใต้ดูไซโคลนนะครับ บริเวณภาคใต้นะครับ การเคลื่อนตัวนะครับ ก็จะเคลื่อนตัวนะครับ เมื่อเข้าสู่นะครับ เขาจะต้อง curve ขึ้นข้างบนเล็กน้อยเลียบชายฝั่งนะครับ ชายฝั่งรอยต่อระหว่างประเทศไทยกับมาเลเซียนะครับ ส่วนตัวที่อยู่ทะเลอันดามันหรือปอร์ตแบร์นะครับ ดูนะครับ เขาก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ เขาแรงไม่แรงดูนะครับ มันมีลมที่พัดมาจากซีกโลกใต้ขึ้นมาด้วยนะครับ ร่องมรสุมก็จะพาดผ่าน บริเวณภาคใต้นะครับ ก็จะกระตุ้นขึ้น ตัวไซโคลนนะครับ บริเวณทะเลอันดามันอ่าวเบงกอลเนี่ยนะครับ ดูนะครับ เขามีกำลังแรงขึ้นนะครับ อาจจะเป็นพายุในช่วงวันสองวันนี้นะครับ เนี่ยนะครับดูนะครับความแรงของเขานะครับ เขาก็จะทำให้ลมประเทศไทยเรามีมีการเบี่ยงเบนทิศด้วยนะครับ นะครับ ถ้าเขาดึงลงมาแรงๆนะครับ ดูเส้นความกดอากาศเท่านะครับ นะครับ ช่วง วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เส้นความกดอากาศเท่าบ้านเราเริ่มห่างๆนะครับ เนื่องจากพายุนะครับ บริเวณประเทศอินเดียเขายกขึ้นไปข้างบนนะครับ เราก็ต้องติดตามการพยากรณ์ต่อไปนะครับ ส่วนบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ ก็มีการหมุนวนของไซโคลนนะครับ ที่จะก่อตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ นะครับ ดูนะครับ เนี่ยนะครับ ดูนะครับ ช่วง สัปดาห์หน้านะครับ การหมุนวนของไซโคลน เพราะฉะนั้นภาคใต้นะครับ ก็ต้องติดตามติดตาม แต่ดูลมนะครับ ลมวันที่ศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ดู curvature เส้นความกดอากาศเท่าอ่อนกำลังลงนะครับ ลมตะวันออกพัดเข้ามาประเทศไทยเรานะครับ ไซโคลนภาคใต้นะครับ แล้วก็จะมี curvature ของลมตะวันออกที่พัดเข้าภาค ตะวันออกเฉียงเหนือ หรือประเทศไทยตอนบนนะครับ ภาคเหนือภาคกลางนะครับ น่าติดตามว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดูไซโคลน เข้าสู่นะครับ ภาคใต้ ดูนะครับ เมื่อไซโคลนตัวนี้นะครับ ไซโคลนที่อยู่ภาคใต้นะครับ เขาขยับขึ้นขึ้นสูงนะครับ ก็จาก ทะเลจีนใต้ตอนล่างเข้าไปแหลมญวนแล้วเข้าสู่อ่าวไทยแล้ว แล้วขึ้นเข้าสู่ภาคใต้ได้แถวนะครับ แถวแถวประจวบแถวชุมพรนะครับ ซึ่งเป็นเริ่มต้นเริ่มต้นเดือน วันเสาร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ก็การเคลื่อนตัวแบบนี้ก็คล้ายๆกับพายุนะครับ พายุเกปีสามสองที่เข้าสู่ชุมพรนะครับ แต่ก็ต้องติดตามดูว่าเขาจะมีกำลังแรงพอไหมครับนะครับ เส้นความกดอากาศเท่าก็จะเริ่มถอยไปนะครับ ลมตะวันออกพัดเข้ามานะครับ ความสอดคล้องของสิ่งพวกนี้นะครับ ระหว่างลมตะวันออกนะครับ เป็นอากาศอุ่นนะครับ ถ้าเป็น sector ด้าน ด้านลมตะวันออกเฉียงใต้ก็ยิ่งเป็นอากาศอุ่นก็ทำให้ประเทศไทยอุ่นขึ้นนะครับ เส้นความกดอากาศเท่าก็จะถอยหลังออกไปนะครับ เส้นพันยี่สิบช่วงที่อากาศเย็นนะบ้านเราเส้นพันยี่สิบนะครับเขาลงมาถึงประเทศลาวตอนบน ตอนนี้นะครับถอยห่างไปอยู่จีนนะครับ ช่วงวันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งนะครับ เราต้องติดตามดูนะ ดูนะครับต่อไปนะครับ เมื่อนะครับ ความกดอากาศ ต่ำผ่านไปนะครับ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงช่วงเปลี่ยนฤดูนะครับ ดูลมรอบใหม่แล้วก็จะลงมาตอนไหนนะครับ เนี่ยนะครับ ดูลมนะครับ ลมที่พัดผ่านประเทศไทยเราช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน เป็นลมทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับเนี่ยนะครับ ที่ระดับแปดร้อยห้าสิบแห่งตัววัดขานนะครับ แล้วก็มีลมตะวันตกที่ไหลลงมาจากอินเดียนะครับ ลงไหลลงมาแบบนี้หมุนแบบนี้นะครับ มันเป็นลักษณะของการการหมุนเป็น curvature ทวนเข็มนาฬิกาบนอ่าวเบงกอลนะครับ อาจจะมีลมระดับบนๆที่เป็น cut off low มากระตุ้นนะครับ เป็น westerly นะครับ เป็นปลายของ trough นะครับ อาจจะกระตุ้นนะครับ ดูนะครับ ต้นเดือนพฤศจิกานะครับ เส้นความกดอากาศเท่าประเทศไทยก็ห่าง และก็ลมตะวันออกเฉียงเหนือไม่ลงมานะครับ อุ่นขึ้นประกอบกับลมทิศตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมนะครับ ก็ต้องติดตามนะครับ สภาพอากาศที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ ช่วงเปลี่ยนฤดูนะครับ อากาศหนาวรอบแรกช่วงที่ เขาให้เป็นนะครับ ให้เป็นวันเริ่มต้นฤดูหนาวคือวันนี้นะครับ และช่วงปลายเดือนก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ และต้นเดือนหน้าก็อากาศก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกนะครับ เราต้องติดตามนะครับสภาพอากาศ บางวันผมอาจจะไม่มีเวลามารายงานให้ท่านทราบนะครับ แต่ก็ติดตามข้อมูลนะครับ เพราะว่าการที่จะมารายงาน ผมก็ต้องนั่งวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ติดตามข้อมูลต่างๆนะครับสมควรนะครับ ต่อไปแล้วครับ เรามาดูการพยากรณ์การเกิดฝนนะครับ ดูนะครับฝนนี่นะครับ ภาคใต้นะครับ ภาคใต้ต้องติดตามฝน ช่วงพรุ่งนี้นะครับ พายุฝนเฉียงสลายตัวนะครับ แต่เขาก็จะเป็นนะครับ แนวฝนแนวอะไรเข้าสู่เวียดนามเข้าสู่นะครับ เข้าสู่กัมพูชานะครับ เราก็ต้องติดตามดูนะครับ กลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ วันพรุ่งนี้เย็นๆหรือกลางคืนคืนพรุ่งนี้นะครับแถวจังหวัดอุบลนะครับ เขาให้พยากรณ์การเกิดฝนนะครับเนี่ยมีฝนไหมครับ แถวอุบล และเคลื่อนตัวมาผ่านศรีสะเกษอุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาแล้วก็จะหายไปนะครับ ส่วนภาคใต้ก็น่าติดตามนะครับ ฝนก็จะเพิ่มขึ้นยังหนาแน่นนะครับ ส่วนนะครับช่วงวันที่วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก นะครับ เราก็จะเห็นไซโคลนบริเวณปลายแหลมยวนนะครับ ก็ curvature หรืออะไรก็ขึ้นมานะครับ ก็จะมีฝนกัมพูชานะครับ อาจจะมีนะครับ เลยเข้ามาภาคตะวันออกนะครับ เนี่ยครับ ส่วนภาคใต้ก็ฝนต่อเนื่องนะครับ นี่นะครับ curvature บางส่วนเขาจะเข้ามานะครับ ส่วนนะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด วันอาทิตย์ยี่สิบหก วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ช่วงนี้นะครับ นะครับ ช่วงเช้าๆ มีนะครับ มีฝนแถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกนะครับ ดูนะครับ เพราะมีไซโคลนที่ก่อตัวตัวนี้นะครับ ไซโคลนตัวหนึ่งก็ขยายไปอีกตัวหนึ่งก่อตัวนี้ก็เป็น curvature การหมุนวนนะครับ นะครับ เส้นความกดอากาศเท่าช่วงเช้าหรืออากาศเย็นเราจะติดตามเรื่องอุณหภูมินะครับ ดูนะครับ ฝนก็ยังมีบางพื้นที่นะครับ เนี่ยนะครับ ช่วงที่ลมเปลี่ยนนะครับ curvature ของไซโคลนบริเวณทะเลจีนใต้ มันก็ทำให้ลมที่พัดผ่านประเทศไทยเรามี sector ที่เปลี่ยนไปเนี่ย เราก็ต้องจับตาดูตามวิเคราะห์ตาม sector ของลมที่พัดนะครับ ถ้าลมเป็นลมที่ตะวันออกเฉียงใต้ก็โอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ถ้าเป็นตะวันออกเฉียงเหนือที่เป็น speed con หรือการกระแทกลงมาของความกดอากาศเส้นความกดอากาศทีก็จะมีฝนนะครับ ดูนะครับ ช่วงวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ฝนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อย่าเขาพยากรณ์ให้ฝนเนื่องจากมีไซโคลนนะครับ บริเวณอ่าวไทยนะครับ ก็เป็น curvature ลมที่พัดผ่านประเทศไทยเราเป็นแนวลมพัดสอบเนี่ยนะครับ เข้ามา ลมมันก็จะเปลี่ยนทิศเบี่ยงๆไปช่วงเปลี่ยนฤดูนะครับ ช่วงวันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งฝน ฝนกลับมานะครับ มีฝนนะครับ เนี่ยอากาศมันก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ความกดอากาศสูงระลอกใหม่จะลงมาเมื่อไหร่นะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับ การลงมาของความกดอากาศสูงระลอกใหม่ช่วงแรกอาจจะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ เกิดฝนก่อนหลังจากนั้นอากาศจะเย็นลงนะครับ ดูนะครับ ช่วงต้นเดือนหน้ามีฝนนะครับบริเวณประเทศไทยเรานะครับ ก็นะครับพอเปลี่ยนฤดูเสร็จลมเปลี่ยนทิศแล้วนะครับ อากาศประเทศไทยเรามันยังไม่เย็นจริงๆนะครับ เพราะอากาศยังไม่นิ่งช่วงเปลี่ยนฤดูมันก็จะมีการสวิงนะครับ อาจจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของอากาศนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงก็ต้องดูแลสุขภาพนะครับ ต่อไปมาเรามาดูนะครับ เรื่องของอุณหภูมินะครับ เรื่องของอุณหภูมินะครับ จับที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ คืนนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือประมาณ ยี่สิบสี่ นะครับ ผมจับ sector แถวนครพนมเนี่ยนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคือประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ เช้าพรุ่งนี้อุณหภูมิก็จะลดลงนะครับ เหลือประมาณ ยี่สิบ นะครับ แถวนครพนมนะครับ บริเวณเทือกเขาภาคเหนือก็จะต่ำกว่านะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับ ช่วงตอนกลางวันก็อาจจะอุณหภูมิอาจจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ครับ ช่วงวันศุกร์วันเสาร์ที่ยี่สิบห้าเนี่ยนะครับแถวนครพนมอุณหภูมิมันสิบเก้านะครับ พื้นที่อื่นก็ไล่ลงนะครับ ครับกลางวันก็อุณหภูมิสูงนะครับ ประมาณ สามสิบ องศานะครับ ส่วนกรุงเทพมหานครเราก็อาจจะอุณหภูมิสูงกว่านะ วันอาทิตย์ ที่ยี่สิบหก สิบหกนะครับ ก็อุณหภูมิ ยี่สิบ องศานะครับ วันจันทร์นะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ จับ จับอุณหภูมิต่ำ ผมจะจับอุณหภูมิช่วงเวลา หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกานะครับ เพราะเป็นช่วงอุณหภูมิต่ำสุดประจำวันนะครับ เพราะว่านะครับ กลางคืนอากาศเย็นแล้วช่วงที่อุณหภูมิต่ำสุดก็คือช่วงที่นะครับ ดวงอาทิตย์เริ่ม เริ่มโผล่พ้นขอบฟ้า เริ่มมีการนะครับ การระเหยของความชื้นหรือการความร้อนที่ เริ่มมีการกระทบนะครับ ก็ทำให้อากาศเย็นที่สุดนะครับ นะครับ วัน อังคารที่ ยี่สิบแปด หกนาฬิกานะครับ ดูนะครับ แถวนี้ก็ ยี่สิบสาม องศา แสดงว่าอากาศเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า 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 นี่ประมาณ ยี่สิบสอง องศานะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ของอากาศเย็นนะครับ ยังไม่ถึงหนาวนะครับ วันพฤหัสที่ สามสิบ ก็ประมาณ ยี่สิบสาม องศานะครับ แต่อุ่นขึ้น เล็กน้อยแตกต่างกันในแต่ละวันก็คือวันหนึ่งองศานะครับ วันที่ศุกร์ที่ สามสิบ เนี่ยอากาศอุ่นขึ้นแล้วนะครับ สามสิบ ยี่สิบสี่ องศานะครับ วันเสาร์ที่หนึ่งนะครับ ยี่สิบสี่ องศานะครับ วันอาทิตย์ที่สองก็ ยี่สิบสี่ องศานะครับ แต่อากาศโดยรวมก็เริ่มอุ่นขึ้นนะครับ ช่วงปลายเดือนถึงช่วงต้นเดือนต้นเดือนหน้านะครับ วันอังคารที่ ก็จะมีความกดอากาศสูงรอบใหม่ลงมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราดูเมื่อกี้ก็ลมมีการเบี่ยงเบน มีการเปลี่ยนทิศนะครับ ทิศทางนะครับ ก็ติดตามดูนะครับ อากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ช่วงเปลี่ยนฤดูนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นฤดูหนาวของปี หกแปด นะครับ ภาคใต้ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ เพราะมีไซโคลน มีร่องมรสุมพัดผ่านนะครับ มีการกระตุ้นนะครับ แล้วแนวโน้มนะพายุนะครับ เฟิงเฉินที่เข้าขึ้นสู่เวียดนามพรุ่งนี้นะครับ ก็จะอ่อนกำลังลงนะครับ แต่แถวเวียดนามก็ต้องติดตามอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ภาคใต้ฝนเพิ่มขึ้น ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนลดลง แต่ก็ต้องติดตามการเปลี่ยนแปลงเมื่อนะครับ ความกดอากาศสูงอ่อนกำลังลงนะครับ มีลมที่เปลี่ยนทิศจากเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้เข้ามา อาจจะทำให้มีฝนหรืออากาศอุ่นขึ้นนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงครับ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ สำหรับที่คลิปที่ผมทำนะครับ ที่ผมบรรยายถ้ามีพอมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ